โอเคก็สวัสดีครับมาพบกับ TCG grammy กันอีกแล้ววันนี้ก็ห่างหายกันไม่นานนะ 3-4 วันเลยโอเคเราก็จะมาทำ deck review ครับเป็นของ deck ร้อยอสูรนั่นเอง เป็น deck นอก meta เนาะแต่ผมส่วนตัวผมว่ามันก็ เก่งในระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ถึงว่าขั้นว่าโกงหรือว่าอะไรก็ตามมันจะอยู่ประมาณ tier รองๆครับ ประมาณ tier B กว่าๆไม่ถึง tier C เพราะว่าตัวมันก็เก่งพอใช้ได้ แล้วก็มีความ flexible หลายต่างก็แบบมันสามารถเล่นได้แบบพลิกแพลงเล่นได้หลายสถานการณ์นั่นเองโอเคเราก็จะมาเริ่มกันเลย แฟก็ร้อยอสูรเหมือนเดิมโอเคผ่านไป นี่จะเป็น buddy นะครับไซส์1พลังโจมตี 3,000 ครับมี1 critical แล้วก็มี def 1,000 มานำทางไดกัสครับมี skill มาลงมา เอาการ์ด2ใบเข้าสู่ gauge อ๋อลงมาก็เอา drop แปะ gauge ง่ายๆเลยได้ gauge 2 gauge ฟรีๆ โอเค ถัดมาที่ไซส์0ใบถัดไปครับ ใบนี้ใส่มา2ใบนะ กลิ่นอายแห่งวิวัฒนาการยามิเกโดครับไซส์0 1,000 def 1,000 0 cri มีเคาน์เตอร์ครับสามารถใช้ความสามารถนี้ใน final phase ของเราเท่านั้นค้นหายามิเกโดครับ แล้วก็ไม่เกิน1ใบ แล้วก็ call การนี้โดย call ทับการนี้โดยจ่าย cost นั่นเอง ใช้ได้แค่1ครั้งหนึ่ง turn แล้วก็มี skill Thunder Mine การ์ดที่มีมันอยู่ใน soul จะได้ไม่ฝ่ายโจมตีไม่ฝ่ายใช้ item โจมตีก็จะโดน Thunder Mine 1 damage นั่นเอง อันนี้ก็มาแก้ทาง deck ที่ใช้ item ตีนะแล้วก็สามารถแปะคือแบบเราอยากได้ยามิเกโดตัวไหนแล้วก็ search มาจาก deck ได้เลยใบนี้ก็ดีเหมือนกัน ไซส์0ใบถัดไป ผู้กวาดล้าง กาชาลาโบลัสครับ ไซส์0ครับตี 2,000 def 1 def 2,000 มี1 critical ใส่มา3ใบครับการ์ดใบนี้สามารถ call การ์ดนี้เมื่อมีร้อยอสูรในสนามเท่านั้นมี skill Thunder Mine ง่ายๆเลยเมื่ออีกฝ่ายได้รับความเสียหายจากความสามารถของ Thunder Mine แล้วก็ Thunder Mine ซ้ำอีกรอบก็เป็นโดน2รอบนั่นเอง ง่ายๆเลยใส่มา3ใบเพราะตัวนี้ใช้ได้หลากหลาย อันนี้ก็ง่ายๆเป็นลาโบลัสล่าง2นั่นเอง ก็จะเป็นตี 2,000 def 1,000 def น้อยลงนิดนึงนะ def น้อยลง1,000ก็ไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ แล้วก็มี skill เหมือนลาโบลัสล่างแรกเลยก็เป็นเมื่อไฟได้รับความเสียหายจาก Thunder Mine หรือว่าความเสียหายจากอย่างอื่นอันนี้จะดีขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วเรามี monster คามามิเยกาโดยามิเกโดในชื่อการ์ดนะ สร้างความเสียหาย1หน่วยแล้วก็จั่วการ์ดก็คือโดน Thunder Mine แล้วก็ได้จั่วหนึ่งตัวนี้ก็ดีได้ยิงได้จั่ว ครบเครื่องนะ อันนี้เป็น Stranger Dilemma ครับไซส์1ตี 3,000 def 2,000 มี1 cri มี skill เป็น Thunder Mine เมื่ออีกฝ่ายไล่เวทมนต์ยิง1หน่วยครับก็ เป็น Thunder Mine เวทนะตัวนี้ก็ใช้ได้ ทุกสถานการณ์เพราะอีกฝ่ายก็ถ้าไม่ใช่ Dragon Swipe ก็คงไล่เวทกันอยู่แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นใบ promo นั่นเองครับ Daredevil Barrett ไซส์1ตี 2,000 def 2,000 มี2 critical ตัวนี้มี skill Thunder Mine ครับเมื่ออีกฝ่ายสั่ง monster โจมตีโม่การ์ดใบบนสุดของฝ่ายตรงข้ามถ้าเป็น monster หรือ item ยิง1หน่วย ถ้าเป็นเวทมนต์พลังชีวิตเราได้รับความเสียหาย1หน่วยแต่ถ้าเป็นไม้ตายอีกฝ่ายโดนยิง3หน่วยก็เป็นการสุ่มนั่นเองแต่ผมว่ามันก็คุ้มอยู่ดีถึงเราเจ็บแล้วก็เจ็บแค่1หน่วยแต่อีกฝ่ายมีโอกาสเจ็บ3หน่วยเลยนะถ้าสมมติอีกฝ่ายเป็นเล่นแบบ เล่นแบบเป็น deck เซต้าอะไรเงี้ยที่มันมี Impact เยอะๆก็อาจจะโดน3หน่วยแบบเจ็บๆ นี่ก็เป็น buddy ของเรานั่นเองก็ใส่มา4ใบ skill อธิบายไปแล้วเนาะขอข้ามไปเลย4ใบเนาะ แล้วก็ ไซส์2ครับ วาคิรีนิรนาม ตี 5,000 def 2,000 มี2 cri ครับมี skill ครับเลือก monster size เมื่อลงมาเลือก monster size 3ใน drop เรา1ใบแล้วก็จ่าย1หน่วยแล้วเอานำการ์ดนี้ขึ้นนำการ์ดนั้นขึ้นมือก็ลงมาขุดไซส์3นั่นเองเอามาไว้ขุดยามิเกโด ใบนี้ใส่มา2ใบครับผู้ล้างแค้นอิคาซึจิครับ ไซส์2ตี 5,000 def 1,000 มี2 cri ครับ call cost ครับนำการ์ดใบบนสุดเข้าสู่การ์ดนี้เข้าสู่ soul การ์ดนี้แล้วก็จ่าย1 gauge ถ้าเรามีการ์ดไซส์3ในสนามที่เป็นไซส์ดั้งเดิม3การ์ดนี้ก็จะลดไซส์ลง2ก็เท่ากับเป็นไซส์0นั่นเองแล้วก็มี skill แม่ไซส์3ของเราโจมตียิง1หน่วยก็ เอามาแบบเพิ่ม damage ระหว่างใน turn เราโดยไม่ต้องรอ Thunder Mine นะแล้วก็เพิ่มรอบตีเพราะว่ามันกลายเป็นไซส์0ไงแล้วก็มี soulguard อีกไว้เคลียร์มอนหรือว่า ตีเข้า life ก็ได้ อันนี้คือประสงค์เหมือนกัน อันนี้เป็นวิญญาณแห่งความมืดโอเยมิเกโดนั่นเองครับ ตี 8,000 def 8,000 มี2 cri ครับ call cost ครับจ่าย3 gauge แล้วนำ monster 100 1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul ของ monster นี้ แล้วก็มี Thunder Mine ไม่อีกฝ่ายจั่วแล้วเรามีพลังชีวิต6หน่วยหรือต่ำกว่ายิง1หน่วยไม่ once per turn ก็คือ ถ้าเรามีเลือด6หน่วยหรือต่ำกว่าเลขฝ่ายจั่วก็จะโดน1หน่วยจั่วโดนอีก1หน่วย ย้ำไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน มี skill soulguard double attack เป็นแบบยังไงอีกฝ่ายมันก็ต้องจั่วใช่ไหมเริ่ม turn ยังไงมันก็ต้องจั่วมันก็อย่างน้อยมันก็คือเจ็บแน่ๆหนึ่งนอน1หน่วยนะ ใบนี้ก็เป็นจอมารร้อยอสูรยามิเกโดไซส์3ตี 7,000 def 7,000 มี2 cri มี call cost ครับนำ monster 1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul จ่าย2 gauge มี Thunder Mine ไม่อีกฝ่ายลงไซส์3หรือต่ำกว่าลงมา ทำความเสียหายเท่ากับมัน ตามจำนวนไซส์ของการ์ดใบนั้นก็คือสมมติอีกฝ่ายลงไซส์2มาก็โดนยิง2หน่วยลงไซส์0มาอันนี้ไม่โดนยิงถ้าลงไซส์1มาก็โดนยิง1หน่วยก็ตามนี้แล้วก็มี double มี soulguard ตามสไตล์ยามิเกโดเนาะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็น วิญญาณร้ายยามิเกโดยามิเกโดร่างแรกเลยนั่นเองก็จะเป็นจ่าย2 gauge แล้วนำ monster 100 1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul ตี 7,000 def 7,000 มี2 cri มี Thunder Mine เมื่อการ์ด การโจมตีของการ์ดในสนามเราโดนยกเลิกใช่ไหมก็จะโดนยิง1หน่วยไม่ once per turn ก็ยิ่งยกเลิกก็จะยิ่งเจ็บโอเคมี double soulguard แล้วก็จะมี วิญญาณอันแข็งแกร่งอันเบื้องหลังโกคุโจยามิเกโดใบนี้ใส่มา3ใบ ก็จะมีนำ monster 1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul และจ่าย3 gauge มี skill Thunder Mine ไม่ฝ่ายลง monster ใน3ยิง1หน่วยไม่ once per turn ก็ยิ่งลงยิ่งเจ็บนั่นเอง แล้วก็มี skill ครับเป็นใช้ในช่วง main phase เลือก monster 1ใบในสนามคู่แข่งและทิ้ง monster 100 อสูรหรือว่าการ์ดออมนิลอร์ดจากบนมือแล้วก็ทำลายการ์ด แล้วก็มี double มี soulguard เอา skill 2มีไว้เคลียร์บอร์ดนะ มีไว้เคลียร์บอร์ดนั่นเองหรือจะเก็บมือไว้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องทิ้งเท่าไหร่ ใบนี้ก็จะเป็น ยามิเกโดร่างใหม่ วิญญาณร้ายแห่งสวรรค์อันสันติยามิเกโดอิคาซึจิ ไซส์3ครับตี 9,000 def 9,000 มี2 cri มี skill call cost ครับนำ monster 1 100 1ใบหรือมากกว่าเข้าสู่ soul จ่าย4 gauge ครับ ตัวนี้แอบจ่าย gauge หนักนะ แล้วก็เมื่อเริ่มต้น turn ของผู้เล่นทุกคนสามารถนำร้อยศูนย์ไม่เกิน1ใบเข้าสู่ soul ก็เป็นการเพิ่ม soul แบบเพิ่ม turn เข้า turn เราก็เพิ่ม soul เข้า turn เขาก็เพิ่ม soul มีการนี้ได้รับ Thunder Mine ของการ์ดทุกใบใน soul ของการ์ดนี้ double tag soul guard ก็คือเอามา combo กับพวก Thunder Mine ของ deck ต่างๆในนี้ แล้วแบบอ่ะเราลงพวกอ่ะ Thunder Mine เวท Thunder Mine ไซส์อะไรพวกนี้อ่ะเราลงทับใช่ไหมเอานี้เอาดูดเข้า soul ปุ๊บโอเคเมื่อเริ่มต้นอีกฝ่ายแล้วก็แบบ Thunder Mine ที่เราต้องการเข้า soul เข้า soul ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นตัวที่ดีตัวหนึ่งครับแต่จ่าย cost แพงไปหน่อยนะ จ่ายไปต้อง4 gauge ใบนี้ก็จะเป็นใบคืน cost ของเราครับ เป็น item เนาะกรงเล็บสวรรค์ไลคิริตี2,000มี1 cri มี skill สามารถตีได้แม้จะมี monster ในช่องกลางนะ แล้วก็เมื่ออีกฝ่ายได้รับความเสียหายจากความสามารถ Thunder Mine ชาร์จ1 gauge จั่ว1เอามาคืน cost นั่นเอง ชาร์จ1จั่ว1ดีมาก แล้วก็จะเป็นใบกันมนตาร้อยศูนย์ยามิทาไกไล่เมื่อฝ่ายโจมตีแล้วเรามีร้อยศูนย์ในสนามเคาน์เตอร์ครับยกเลิกการโจมตีง่ายๆ เป็นใบกันใส่มา4ใบ วันนี้ก็จะเป็นเกโดชิลไล่เมื่อเรามีร้อยศูนย์ในสนามนะ2ใบหรือมากกว่า แล้วก็จ่าย1 gauge ยกเลิกการโจมตีแล้วก็ยิง1หน่วยความเสียหายไม่สามารถถูกยกเลิกได้ ก็จะเป็นแบบการ์ดนี้แบบสมมติเราไล่นะเลขฝ่ายไล่หักเวทการ์ดนี้ก็จะบอกว่าไม่สามารถโดนหักได้ ก็เป็นแบบหนึ่งในเวทที่ดีสมควร แล้วก็โดนยิงแล้วก็ยกเลิกแล้วแถมได้ยิง ใบนี้ก็ดี ใบนี้เป็นใบใหม่ ใส่มา3ใบครับ ดีเหมือนกันกล้องไม่โฟกัสโอ้ยเอ้าแหล่งพลังของสายฟ้ากลับข้างครับ กล้องกว่าจะโฟกัส ก็เป็นเวทมนต์ใบครับ สามารถนำร้อย monster ร้อยศูนย์ไม่ใช่ monster นำร้อยศูนย์อะไรก็ได้ครับ จากช่อง drop 1ใบกลับเข้าใต้กองครับ เป็นเคาน์เตอร์นะ ใช้ตอนไหนก็ได้ ชาร์จ1 gauge ครับ แล้วก็จั่ว1จากนั้นความเสียหากมี monster ที่มีคำว่ายามิเกโดในชื่อการ์ดในสนามเรา ความเสียหายที่คู่แข่งไม่สามารถลดลงได้ ก็คือสมมุติเราไล่นี้นะอ่ะเก็บ drop เข้าใต้ deck ปุ๊บชาร์จจั่ว ความสามารถของยามิเกโดเราไม่สามารถโดนความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ ก็คือพวก Thunder Mine ก็จะไม่โดนพวกลด damage นั่นเอง ก็ทำให้แบบเรายิง Thunder Mine ง่ายขึ้นโดยไม่โดนแบบลด damage นั่นเอง อันนี้เป็นใบช่วย gauge เหมือนเดิมครับยามิเกโดผู้หิวโหยอันนี้เป็นใบเก่านะ ไล่ปุ๊บแล้วก็เซตไว้ในสนาม มี skill ครับเมื่อ monster ในสนามถูกทำลายได้ชาร์จ1 gauge เซตได้แค่1ใบในสนามก็คือเอามาเซตไว้เงี้ย แล้วมันยามิเกโดที่มี soul ตายก็ได้ชาร์จ gauge แล้วก็เราก็ถอด soul ไป แล้วก็ฟื้นใน soul guard แล้วก็โดนตีตายอีกแล้วก็สามารถชาร์จ gauge ได้ นั่นเอง เอามาเติม gauge คืนของมิคาซึจิ เพราะว่ามิคาซึจิมันกิน gauge ไงกินทั้ง4 gauge เขี้ยวอสุนีบาตร้อยอสูรครับใบนี้เป็นใบเคาน์เตอร์นะไล่เมื่อมีร้อยอสูรในสนามทำลายมอนเราหนึ่งใบแล้วก็ heal 3เลือดก็คือมาเคาน์เตอร์หลบในสมมติเราลงยามิเกโดช่องกลางใช่ปะ แล้วฝ่ายตี penetrate หรือว่าตีอะไรมันก็ตามอ่ะแล้วเราแบบอยากหลบอ่ะหรือว่าเราจะแบบเคลียร์ให้มอนมันตายก่อนนะแล้วก็ไล่นี้ฆ่าทิ้งแล้ว heal 3เลือดก็คือแบบ ตายถึงแม้จะตายแล้วก็ได้ heal เลือด3เลือดคืนคอร์สนะ แท่นบูชาแห่งตระกูลฟูจิกามิอันแปดเปื้อนครับเป็นเวทมนต์เซตนะใช้แล้วเซตในสนาม ใช้ความสามารถนี้ ได้ใน turn เราเท่านั้นอ๋อโอเคก็เมื่อ มอนเราเข้าสู่สนามมอนที่มีคำว่า Thunder Mine เข้าสู่สนามเราได้จั่วหนึ่งใส่มา2ใบนะ ใช้ได้แค่1ใบในสนามก็คือ เมื่อเราลง Thunder Mine ปุ๊บได้จั่วหนึ่งง่ายๆเอามาเติมมือ มนตาเทพปีศาจ เมฆหมอกนอกรีดครับ นำ monster 100 3ใบเราไปเรียงใต้กล่องใช้ความสามารถหนึ่งอย่างนะ หากบนสนามเรามี monster ยามิเกโดในชื่อการ์ดจนจบ turn นี้ยกเลิกความสามารถของ monster ทุกคู่แข่งทั้งหมดก็คือเอามา cancel skill นั่นเอง แล้วก็มี skill counter จนจบ turn นี้การ์ดบนสนามเราไม่สามารถถูกทำลายจากความสามารถการ์ดก็เอามาเคาน์เตอร์พวกที่แบบ ทำลายมอนแบบหนักๆนะทำให้ยามิเกโดเราไม่โดนเคลียร์ soul ง่าย อันนี้ใส่ติดมาแค่1ใบครับ มนตา100เทนโนมิจิคามาคาริ สร้างยิง1หน่วยคิว1เลือดง่ายๆเลย แล้วก็เป็นบัญชีพญายม100อันนี้ก็คือดากอนิกกิมมัวนั่นเองผมก็จะ อธิบาย skill หน่อยแล้วกันก็ไล่ได้เมื่อพลังชีวิต5หน่วยหรือต่ำกว่าทิ้งไล่ปุ๊บทิ้งมือหมดครับแล้วจั่ว3ง่ายๆเป็นการแบบเปลี่ยนมือนั่นเองในช่วง late game ที่เราอาจจะไม่มีมือเหลือแล้ว ก็ combo ก็ง่ายๆครับ ก็อาจจะลงมา เอาตัวนี้มาไว้ gauge แล้วก็ลงตัวนี้ ลงตัวนี้ใช่ไหมปุ๊บเสร็จแล้วก็ ให้ยามิเคโดมิคาสจิเนี่ยดูดเข้า soul ให้หมด ดูดเข้า soul แล้วใช่ไหมเท่ากับยามิเกโดตอนนี้มันก็จะมี skill Thunder Mine ของใบนี้ กับใบนี้เท่ากับไม่ฝ่ายไล่เวทมนต์หรือว่าอีกฝ่ายตีอีกฝ่ายก็จะเจ็บเลือดเองนั่นเอง แล้วก็ถ้าเราลงราชาลาโบรัสเนี่ยมันก็จะ combo 2ต่อนะแล้วเรามี2ใบมี2แบบ มันก็จะแบบ combo ได้ต่อเนื่องนะ deck นี้จะเป็นไม่เน้นปิดเท่าไหร่นะมันจะเป็นเน้น control เดี๋ยวคุมบอร์ดอีกฝ่ายเขามากกว่าความสามารถปิดก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่แบบ ยิ่งเล่นยิ่งเจ็บอะครับโอเค ก็จบกันไปแล้วครับกับแบบ deck list 100ของเรานั่นเองก็ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะแล้วก็คลิป deck vs ก็จะมาในเร็วๆนี้นะเดี๋ยวผมจะพยายามนัดเพื่อนให้มาทำคลิปกันแม่งขี้เกียจกันนะมันทิ้งผม โอ <laughs> เคบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บๆ